สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการหอการค้าวาไรตี้อีกวันครับวันนี้วันอาทิตย์และพรุ่งนี้ก็คือวันวิสาขบูชาและคนอาจจะบอกครับว่าธรรมะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเข้าใจยากไม่นะครับ เคยได้ยินไหมครับการบริหารเชิงพุทธ เศรษฐศาสตร์แนวพุทธ ไอน์สไตน์กับธรรมะ Secret Top Secret คนอ่านกันติดตามกันอย่างหนาแน่นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าอืมปฏิบัติได้จริงนะทั้งในโลกธุรกิจโลกเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันครับ อีกครั้งหนึ่งที่เราได้นิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยครับพระวิปัสสนาจารย์จากยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่กับเราในรายการนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญธรรมอีกครั้งหนึ่ง
ครับวันนี้เราก็ยังมีนะครับคุณปิยวิทย์โยธีพิทักษ์ครับ สถาปนิกหนุ่มนะครับที่ร่ำเรียนนะครับบวชเรียนมาแล้วกับพระอาจารย์นวลจันทร์ และอีกหนึ่งความภูมิใจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับคุณสุภกิจซื้อตระกูลครับเป็นลูกศิษย์ของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ ดูรู้หนึ่งพรรษาคงไม่ต้องบอกนะครับว่าบวชเรียนแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการนะครับขอบคุณครับ คงต้องเรียนถามพระอาจารย์นวลจันทร์อีกครั้งครับพระอาจารย์ครับ แก่นของพุทธพระอาจารย์พูดในเมื่อวานนี้บอกว่า ตามรู้ตัวเอง ตามรู้เนี่ยเราจะได้อะไรครับเรารู้ว่าเรามีกิเลสเรารู้จักเข้าใจความโลภโกรธหลงและเราจะได้อะไรครับอาจารย์
ที่เห็นชัดง่ายคือเวลารู้แล้วคือก็จะไม่หลง
ครับ
ถ้าไม่รู้ก็จะหลง พอหลงแล้วก็จะไหลก็จะไปเรื่อยใช่ไหม
ครับ ครับ
พออวิชชาความไม่รู้เข้าครอบงำก็จะไปต่างๆ
ครับ
ปรุงแต่งไปทำบาปทำกรรมมากมาย
ครับ
ถ้ารู้คือเห็นชัดๆคือไม่หลง
อืมครับ
รู้ก็เป็นสติสติมาปัญญาก็เกิด
ครับ
ไม่หลงธรรม
พระอาจารย์ พระอาจารย์ครับผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับผมกำลังเล่นหุ้นอยู่โอ้หุ้นกำลังขึ้นเลยโอ้ใส่ด้วยกิเลสเต็มๆเลยนะครับ ไม่ละเห็นว่ายิ่งกำไรใส่ไปใส่ไปหลงไปเรื่อยๆถ้าสมมติอาจจะมีความเครียดเองกลุ้มใจเองหรืออะไรต่างๆอย่างนี้พอพอพูดอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ตัวอย่างแบบนี้พอไหวไหมครับ
พอไหว
อืมครับ
พอรู้ก็คือวกเข้ามารู้ที่ข้างใน
อืมครับ
นะถ้าไหลไปแล้วเนี่ยนะ ก็รู้ว่าไหล
ครับ
ต่อไปจะไม่หลงไหล
ครับ
พอรู้ว่าไหลไหลแค่ไหนก็จะไหลแค่นั้น
ครับอืมครับ
ไม่ไหลต่อไปอีกไม่ยืดยาวไปอีก มันจะมีการตัดเป็นตอนๆ
อืมครับ
แล้วเราก็จะตื่นแล้วก็รู้ตัวขึ้นมา
ครับ
นะเมื่อมีภาวะรู้ตัวขึ้นมาปุ๊บ เมื่อมีความรู้ตัวทั่วพร้อมปั๊บเนี่ย ก็จะรู้ว่าวาระไหนควรและไม่ควรทำอะไร
ครับ ผมนึกออกแล้วอีกเหมือนกันครับมีคนขับรถปาดหน้าผมหลายครั้งเลยโอ้โหโกรธครับขับตามขับตามไปว่าเกิดชกต่อยกันได้เลยเหมือนกันเกิดการดูด่ากันอันนี้ก็เหมือนกันที่พระอาจารย์กำลังพูดว่าหลงหลงและไหล
ใช่ ใช่
ไหลแล้วทำให้เกิดทุกข์ทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนั้นเขาไม่ได้รู้ข้างใน
อืมครับ
เขาไปรู้ข้างนอกคือรถคันที่ปาดหน้า คนที่ปาดหน้าเขาเรื่องราว พอไปรู้ข้างนอกนะมันก็จะ
อ๋อตามคนอื่นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่แต่ว่าวิถีธรรมเนี่ยเราแนะนำให้วกเข้ามารู้ข้างใน
ครับ
พอวกเข้ามารู้ข้างในมันก็จะเห็นข้างใน
ครับผม
พอเห็นข้างในแล้วเนี่ยตัวรู้ก็จะเกิดขึ้นมา
ครับอืมครับอาจารย์ครับพอพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมต้องขออนุญาตถามทั้งสองท่าน ขอถามคุณสุภกิจก่อนนะครับ เขียนในหนังสือดูรู้หนึ่งพรรษา ผมได้มีโอกาสอ่านนะครับ เพราะว่ากิจนั้นได้ให้ผมฟรี ขอบคุณนะครับอ่านแล้วเหมือนกับกิจเล่าเรื่องเหมือนกับสนุกสนานเลย
ครับ
นะครับ เรื่องที่เป็นตัวเองตัวตนจริงเหมือนกับว่า เราดูอ่านหนังสือนิยาย อ่านหนังสือบันเทิงบันเทิง ดูเหมือนกับว่ากฤษเองมองธรรมะด้วยการเข้ากับธรรมชาติอย่างมากเลยประสบการณ์ตอนนี้กิจก็ยังเป็นคนทำธุรกิจด้วยถูกไหมครับ
ครับ ครับถูกต้องครับ
เราเปลี่ยนแปลงตัวเราไหมครับธรรมะเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมจริงๆจะบอกว่าแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
จากการที่เราไม่เคยได้สังเกตตัวเราเอง
อืม ครับ
เมื่อเราสังเกตตัวเองปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มรู้จักตัวเราที่แท้จริงมากขึ้น
ครับอืม
ซึ่งหลักการที่พระอาจารย์ได้ได้สอนนะครับแล้วก็ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือเพียงแค่รู้หรือว่ารู้จักหรือการวกเข้ามาดูข้างในเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ทำให้เราได้เกิดการยอมรับความเป็นจริง
ครับ
อย่างตรงมาตรงไป
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากและท้าทาย
ครับ
สำหรับคนคนที่จะ
ครับ
ต้องได้ฝึก
ขอ
ในการในธรรมะนี้
สั้นๆขออนุญาตละลาบละล้วงทั้งสองท่านยังโสดไหมครับ
ครับ
ยังโสด
ครับยังโสดครับ
โอ้หล่อๆอย่างนี้ยังโสดอยู่เลยครับแต่งงานไหมครับ
แต่งงานไหมเหรอครับ
จะแต่งงานไหม
อืมยังไม่แน่ใจครับ
แต่งแน่มีมีมีเก็บตัวใครออกทีวีอย่างนี้ทุกครั้งเลยไม่แน่ใจไม่มีแฟน
เดี๋ยวเสียอนาคต
อ๋อแล้วครับกิจจะแต่งงานไหมครับ
อ๋อก็อนาคตก็ก็เป็นไปตามระบบของชีวิตนะฮะ
แต่งเหรอ
ฮะ
อ้าวเอาศึกษาธรรมะทำไมแต่งงานล่ะฮะ
อ๋อเป็นเรื่องปกติครับก็คือเรายังใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ไม่ไม่ได้ขวางโลก
ครับ
ไม่ได้ไปตัดหรือทำลายต้องทำอะไรให้ผิดแตกต่างจากคนทั่วไป
อืมครับ
ทุกอย่างการดำเนินชีวิตปกติ
ครับตอนนี้คือทำทุกอย่างตามที่ใครๆก็ทำทั่วไปมีโกรธไหมฮะ
นะครับตรงนี้ ปกติ มีครับมี
โลภ
มีทุกอย่างครบ
หลง คุณจอมเป็นไหมฮะ
มีทุกอย่างครบครับ
อ้าวแล้วแล้วเราปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันไหมฮะปฏิบัติไหมตอนนี้ปฏิบัติอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ปฏิบัติธรรมฮะคือคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยพยายามจะให้นึกถึงว่าไม่ต้องอยู่ในรูปแบบ
ครับ
นะครับเราไม่สามารถที่จะนั่งหลับตาได้ทั้งวัน
อืม
นะครับแต่ว่าเราได้นำทำความรู้จักกับตัวเองข้างในได้มากขึ้น
ครับ ไม่ไม่ต้องแบบว่าเข้ายุบหนอพองหนอพุทโธไม่ใช่
ฮะฮะ ฮะ
อ๋อฮะ
คือตรงนี้ตรงนี้อาศัยอาศัยการทำงานในชีวิตประจำวัน
ครับ
เข้าไประลึกรู้ข้างในเราจะเริ่มสังเกตถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นข้างในซึ่งจะมีความหลากหลายมากมาย
ครับ นั่นคือปฏิบัติธรรมแล้ว
นะครับ ครับปฏิบัติธรรม
คุณจอมทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ก็เอาตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยนะครับอย่างเช่นว่า
ครับ
ผมเป็นคนไม่เคยออกทีวี
ครับ
ผมไม่คิดว่าจะมานั่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ณ ตอนนี้ผมมีความรู้สึกข้างในว่ามันตื่นเต้นมันประหม่ามันอะไรต่ออะไรเพียงแต่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน
อืมครับ ครับ ครับ
แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวซ้ำว่าตอนนั้นเรากำลังประหม่าอยู่
ครับ ครับอืมครับ
แต่พอมันรู้ตัวขึ้นมา มันก็เหมือนกับ เราอาจจะไม่ได้เผลอไปทำอะไรบางอย่างเช่นผมยกมือมาใช้นู่นใช้นี่อะไรอย่างนี้ก็
ครับ ครับ อืมครับ
ครับ
ไม่แปลกหรอก บางคนก็ออกบ่อยก็ตื่นเต้น ดรเสานีผมก็ตื่นเต้นออกไปนั่งข้างนอกแล้ว แล้วส่งลูกศิษย์เข้ามาแทน ส่งคุณสุภกิจมาแทนจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นนะ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์
แต่ส่งลูกศิษย์เข้ามาแทน พระอาจารย์ครับ เริ่มแบบง่ายๆ ด้วยคนไม่รู้ภาษาบาลี หลายๆคนไม่รู้ครับ หลายๆคนรู้สึกว่าธรรมะเข้าใจยาก เริ่มปฏิบัติธรรม ง่ายๆ ให้ให้เริ่มรู้จักการปฏิบัติธรรม และให้เห็นผลด้วยตัวเองเนี่ย เริ่มทำมันดีครับพระอาจารย์ เริ่มต้นยังไงดีครับ
เริ่มต้นที่ ถอดสมมติบัญญัติทั้งหมดออกก่อนท่านเรียกว่าเข้าไปสัมผัสตรง
ครับ
สัมผัสที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะสภาวะล้วนๆปรากฏการณ์ล้วนๆที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปตั้งชื่อเรียกไม่ต้องไปตีค่าหรือให้ความหมายไม่ต้องไปจัดระเบียบหมวดหมู่ไม่ต้องไปต่อเติมเสริมแต่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำนี่ทำนู่นทำนี่
ครับ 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 ครับ
สัมผัสตรงก็คือเพียงแค่รู้หรือว่ารู้ด้วยจิต
อืม ครับ
พาจิตเข้าไปเห็นเข้าไปดูเข้าไปสัมผัส
ครับ
เมื่อจิตเขาได้เห็นบ่อยๆรู้จักบ่อยๆจิตเขามีธาตุรู้เขาตรัสรู้เองได้การบรรลุธรรมด้วยการตรัสรู้ตรัสรู้ด้วยจิต
ครับ ครับ
นะไม่ใช่ด้วยการไปตั้งชื่อเรียกการตีค่าหรือให้ความหมายเรื่องอื่นๆ
อืมครับ
ฉะนั้นคือหลักการง่ายๆเพราะว่า สภาวะธรรมจริงๆก็ไม่มีป้ายบอกไม่มีชื่อเรียก
ครับ
อพอเราไปตั้งชื่อเรียกกลายเป็นว่าชื่อเรียกเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้เราเข้าถึงตัวสภาวะธรรม
อืม ครับ อืมครับ
ถ้าต้องการก็ถึงสภาพธรรมหรือบรรลุธรรมก็ไม่ต้องไปตั้งชื่อเรียก
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปตั้งจัดระเบียบหมวดหมู่ต่างๆนานา
ครับ ครับ ในการรู้พระอาจารย์ครับ รู้ยังไงครับ เพราะพระอาจารย์บอกให้ตามรู้ ให้ตามเข้าใจสภาวะนั้น รู้ยังไง เช่น สมมติว่าผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้